สวัสดีครับ รายการจอใจใช้ดี เป็นรายการที่ทดลองฝึกฝนพัฒนาจิตให้กับเด็กอายุระหว่าง 6-12 ปี ผ่านกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ มากมาย ภายใต้วิถีพุทธ และเด็กๆ ก็จะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ สัปดาห์นี้หัวข้อธรรมอีกหัวข้อหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ มากนั่นก็คือ เรื่องความเพียรครับ ความเพียรเป็นหัวใจสำคัญในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และกิจกรรมที่เราจะนำมาให้เด็กๆ ได้ฝึกฝนในเรื่องของความเพียรในวันนี้ นั่นก็คือการทำหุ่นจากวัสดุเหลือใช้ หรือที่เรียกว่า Material Puppet ครับสำหรับสถานที่ที่เราจะมาทำกิจกรรมในวันนี้ เราอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหารครับ วัดราชาธิวาสวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์จากพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีมาโดยลำดับ เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในประเทศไทย และเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีมาโดยตลอด เดิมชื่อวัดสมราย สันนิษฐานกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยา และเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงมาผนวดและจำพรรษาที่นี่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชาธิวาสวิหาร ถวายพระนามแด่พระราชบิดา ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ครับ บรรยากาศภายในวัดก็สงบ ร่มรื่นไปด้วยพันไม้ต่างๆ แถมด้านหน้าวัดยังติดแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศแบบนี้จึงเหมาะจะเป็นสถานที่ที่ให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมในวันนี้ครับ กิจกรรมแรกของเราในวันนี้ก็คือการนั่งสมาธิ เพื่อเตรียมจิตใจให้หนักแน่นไม่หวั่นไหวง่ายพร้อมเผชิญกับทุกอุปสรรคที่จะผ่านเข้ามาในวันนี้ครับเราจะต้องกำหนดลมหายใจเข้าออกพอหายใจเข้าเราก็รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าพอหายใจออกเราก็รู้ว่าเรากำลังหายใจออกเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
ให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจแค่นี้แหละง่ายๆนั่งสมาธิ5นาทีเท่านั้นเองไหวไหม
อ่า ไหวโหสบายมาก
อ่ะเริ่มเลยดีไหมพี่เดียว
เอาเลยไหมครับอ่ะพร้อมครับถ้าทุกคนพร้อมหนึ่งสองไปครับ
ในช่วงแรก ทุกคนยังคงนิ่งอยู่นะครับแต่สักพักก็มียุกยิกบ้างแอบลืมตาบ้าง แต่แล้วก็กลับมานิ่งได้กันเกือบหมดทุกคนเลย ไม่เว้นแม้แต่น้องเล็กอย่างไข่มุกนะครับที่สงบนิ่งได้ดีไม่แพ้พวกพี่ๆเขาเลยครับ
เอาละครับทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นครับ
ลืมตาได้แล้ว
อ่าโอ้โหบางคนสะดุ้งตื่นเหมือนเพิ่งตื่นเลย เป็นไงบ้างครับนั่งสมาธิกันไป5 นาทีรู้สึกไงบ้าง
feeling
ผมรู้สึกว่าเหมือนจิตใจเราผ่องใสอะครับ
โอ
บริสุทธิ์ผ่องใสมาก
้ อ่าแม่รู้สึกไงบ้าง แม่รู้สึกง่วง โอ้เยี่ยมเลยอ่ะเราไป
จิตใจปลอดโปร่ง
จิตใจปลอดโปร่ง สงบใช่ไหมคะ
สบาย
สบายนี่สบายไงครับ
พอลืมตาอีกทีมันรู้สึกแบบเหมือนเพิ่งตื่นนะครับแต่มันไม่ได้หลับ
อ๋อแต่ว่าเรามีสมาธิอยู่ตลอดเวลาเนอะอ่า ถ้าอย่างนั้นน่าจะพร้อมกับกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะครับ
อ้าวพร้อมไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังพระเทศน์กันในเรื่องว่าความเพียรคืออะไร
อ่า
แล้วหลังจากนั้น จะเป็นกิจกรรมที่เชื่อว่าทุกคนจะสนุกก็คือเราจะมาเรียนวิธีการทำหุ่น แต่จากวัสดุเหลือใช้และช่วงบ่ายนี่สำคัญเลยเพราะว่าเราจะแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปทำตุ๊กตาของแต่ละกลุ่มก็คือหุ่นของแต่ละกลุ่มแล้วก็ให้มาเล่าเรื่อง
อ่า
ว่าตัวการ์ตูนของเราเนี่ยตัวหุ่นของเราเนี่ยมีเรื่องราวอย่างไร
เรียกได้ว่า พอจบขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดเนี้ยเราต้องแสดงละครหุ่นหนึ่งเรื่องในแต่ละกลุ่ม
ใช่
คิดว่าไหวไหม
ไหว
โอ้โห มีทั้งสีหน้าไหวและสีหน้าไม่ไหว ไหวไหมคิดว่ายากไหม
ไหวครับสู้
คิดว่าความเพียรในวันนี้ของเราต้องใช้เยอะไหม
เยอะมากครับ
เนอะ
หลังจากที่เด็กๆมีสมาธิกันแล้ว และได้รู้แล้วว่า กิจกรรมที่เขาจะต้องเจอทั้งหมดในวันนี้มีอะไรบ้าง เราจึงนมัสการพระเทพวิสุทธิกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหาร มาให้ธรรมเทศนากับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆ ได้เข้าใจความหมายของความเพียรตามหลักที่ถูกต้องทางพุทธศาสนา และซักถามข้อสงสัย เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมตลอดวันนี้ได้ครับ ในกิจกรรมครั้งนี้มีเด็ก2คนที่นับถือศาสนาอิสลาม คือน้องไอรีนกับน้องเมฆนะครับ ซึ่งผู้ปกครองก็อนุญาตให้มาเข้าร่วมกิจกรรม และเรียนรู้เรื่องความเพียรกับเราวันนี้ได้ เพียงแต่ไอรีนนั้นนั่งฟังอยู่ด้านนอกโบสถ์นะครับ
สวัสดีนะ ทั้งคุณครูและหนูๆทุกคน เรื่องความเพียร เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่สุดในชีวิตของเรา ถ้าคนเราไม่มีความเพียร ก็ยากลำบากที่จะสุขสบายได้ แม้แต่รับประทานอาหารถ้าเราขี้เกียจแล้วก็นอนหิว ก็ต้อง ความเพียรขยันหา อย่างคุณพ่อคุณแม่ ต้องขยันหา อาหารหรือว่าหาเงิน มาเพื่อจะได้ซื้ออาหาร ให้พวกเราได้ รับประทานกัน ถ้าหากว่าพ่อแม่ขี้เกียจหาพ่อแม่ก็อด เราก็อด แล้วก็จะหิวร้องขี้มูกป่งเลย เรื่องสำคัญในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนเรื่องความเพียร ไว้ หลายระดับ แต่พระองค์ทรงแสดงตัวอย่าง อย่างที่ พระพุทธองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ ก็ต้องใช้ความเพียรมาก แต่การทำความเพียรนั้นต้องเหนื่อยนะต้องเหนื่อย แต่ว่าความเหนื่อยนั้นถ้าเรามี อะไรสักนิดหรือว่ายิ่งใหญ่ ที่อยู่ข้างหน้าที่เราเห็น เรามองเห็น ภาษา สมัยนี้เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ คือมองเห็นการไกล มองเห็นสิ่งที่ดีๆอยู่ข้างหน้า แล้วเราต้องไปเอามาให้ได้ ด้วยความเหนื่อยยากลำบากสักปานไหนก็ยอม เหมือนพระพุทธเจ้า สมัยอดีตชาตินานไกลโน้นนับย้อนหลังเป็นล้านล้านชาตินั่น เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส แล้วก็ทำความเพียร เพื่อจะ ได้เป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง เหนื่อยยากลำบากมาทุกภพทุกชาติทุกชาติเป็นล้านล้านชาติ ก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยหนูๆทั้งหลายจะเห็นว่า เรื่องการบำเพ็ญเพียรถ้าไม่ท้อแท้เมื่อมีความเพียรไม่หยุดก็จะได้พบกับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา สมตามมโนปณิธานแน่นอนเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะอย่าละความเพียรทำความเพียรให้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้อย่าหยุดความเพียรและทุกคนสามารถสำเร็จได้ พระพุทธเจ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างมาแล้วเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรและประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมได้เป็นศาสดาของโลกเราได้ทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติอ้าว เปิดฟลอร์ให้ถามทีนี้
ครับผมขอถามว่าความเพียรความพยายามและความอดทนต่างกันยังไงหรือครับ
ความเพียรกับความพยายาม ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าเป็นไวยพจน์ของกันและกัน บางทีก็ใช้พร้อมกันไปเพียรพยายาม พยายามความเพียรก็ ถ้าใช้คำว่าวิริยะเนี่ยบวกกับความกล้าหาญที่จะทำความดี แต่ความพยายามนั้นจะทำต่อเนื่องไปเลยพยายามวายามะพยายามต่อไปเรื่อยๆไม่หยุด ก็อาศัยมาจากวิริยะ คือความกล้าหาญทำต่อไป เราไม่กลัวว่าหิวไม่กลัวว่าอดไม่กลัวอะไรทำต่อเนื่องในลักษณะเดียวกันแต่ความอดทน ใช้คำว่าขันติอดทนเจ็บปวดก็ไม่ท้อ หิวก็ไม่ท้อ นะหรือเราเหนื่อยเท่าไหร่ก็ไม่ท้อ ไม่ท้อแท้นั่นเองไม่ท้อแท้นะ ก็เรียกว่าความอดทน
เมื่อเด็กๆได้ทราบถึงความหมายและความสำคัญของความเพียรกันแล้ว คราวนี้บททดสอบความเพียรยกที่ 1 ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ด้วยความที่ตอนเนี้ย เด็กที่มาเนี่ยมีอายุต่างแตกต่างกันใครอายุมากสุด น้องไอรีนอายุมากสุดรองลงมาคือเอเต้แล้วก็ใครอายุ 11 ขวบอีก ของขวัญแล้วก็เรด้า
อ่าฮะ
ยังไงต้องช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับโอเคไหมพร้อมหรือยัง
มั้งครับ
เออ
โอเคลุกขึ้น
โหดูจริงใจมากเลย
<laughs>
ดีมาก
เป็นระเบียบนะโอเคเดินไปทางนี้
ดูพร้อมแบบจริง ตาทางนี้เลย
ไปแล้วไปเดียวกัน ไปไปเลยไปเลย
ไปทางนี้
ไปเร็วโอ้ย เร็วไปที่หลังมาเร็ว
ไป
นั่งเลยนั่งเลย
เย้
มานั่งเลย
สวัสดีค่ะนั่งนั่งอันหนึ่งนั่งลง
ตอนนี้เราอยู่กับวิทยากรที่เป็นอาสาสมัครจากละครไงหุ่นชื่อว่าพี่ใหม่สวัสดีพี่ใหม่ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยดูละครหุ่นมือกันไหมคะ หุ่นมือเชิดอะค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ มันก็จะมีแบบเวลานักแสดงละครหุ่นเขาใช้หุ่นเชิดพวกนี้ค่ะมาแสดงเขาก็จะทำเองทำจากเศษผ้าหรือว่า ผ้าที่ไม่ใช้แล้วเสื้อผ้าที่เหลือใช้แล้วอย่างเงี้ยเอามาเย็บอะไรที่มีการเชิด มันก็คือหุ่นมันก็เป็นลักษณะของการแบบจับมาเล่นคิดว่าเศษวัสดุที่เราจะทำเป็นหุ่นมือได้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
ขวดน้ำค่ะ
ขวดน้ำ
อ่าฮะ อ่ะฟิลลิ่ง
ฟิลลิ่ง
แกนกระดาษทิชชู่
เอเต้
กล่องกระดาษหรือว่าถาดไข่คะ
เปตอง
หลอดดูดน้ำที่ไม่ใช้แล้วกับกล่องนม
ไอริน
กระดาษเหลือใช้ค่ะ
อ่า เมฆ
กระดาษสี
สี
อ่า
โอเค
หมดยัง
หมดยัง
เรา เศษผ้า
วันนี้เราจะมี สิ่งเหลือใช้อยู่3แบบด้วยกันอันแรกก็คืออันนี้เรียกว่า
แกนกระดาษ
แกนกระดาษทิชชู่
มีอีกไหม
แกนกระดาษทิชชู่นี้ทำได้2แบบ แบบแรกก็คือถ้าเราแค่ทำง่ายๆที่สุดตัดกระดาษแข็งตกแต่งเป็นหุ่นแล้วก็แปะลงไป
ทำ โอเค
เล่นอย่างนี้ก็ได้แล้วนึกออกไหมคะ
เย่ วิต้องการทำแบบนี้
ต้องการทำแบบนี้มียากกว่านี้อีกนะจะได้ใช้ความพยายามเยอะๆอยากได้ยากแล้ว
อ้าวผมอยากได้ยากผมอยากได้ยาก
มาฟังแบบยาก
ก็
ไม่มันง่าย
กันบ้าง
หรือไม่ก็เราก็สามารถที่จะประกบมันไว้ให้เป็น2อันแล้วก็
เกิน
เป็นปากได้ด้วย
ผมอยากได้แบบนั้น
อยากได้แบบนี้มีอีกเดี๋ยว
โอ้ยมีอีก
ยังไม่หมด กล่องนมเวลาเรากินนมทุกวันไหมคะ
กินค่ะ
<laughs> ไม่ตอบไม่กิน
ไม่ตอบไม่กิน
กิน ทุกวัน
ก็เวลากินนมกล่องเราไม่ต้องทิ้งก็ได้เราก็แค่เอามันมาแบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็ล้างข้างในให้สะอาดเช็ดให้แห้ง
เป็นปากเนี่ย
ใช่แล้วแล้วเราก็ตกแต่งทำเป็นปากอย่างนี้ได้
ถ้าเป็นขาหุ่น
อืม
เลยแล้วแต่หนูจะสร้างสรรค์เลยแล้วก็อีกอันนึงถุงกระดาษเราก็แค่ตัดหูมันออกอย่างนี้
ฟึบ ฟึบ แล้ว
แล้ว เราตกแต่งหน้าตาตรงนี้
อ่า
ตกแต่งตัวหุ่นใส่แขนใส่ขาอย่างนี้เราก็เป็นหุ่นได้แล้วนะ
อีกอย่างหนึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยจากตัวอย่างส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่เป็นกระดาษหรือว่าไม่เป็นอันตราย
ก็ควรจะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะบางที
เพราะนั้นอย่าไปเอาของมีคมนะ
เพราะเราเวลาเราใช้มือนึกออกปะคะถ้าเกิดมันเป็นของมีคมแล้วเราพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบบาดมือได้อะไรได้อย่างเงี้ยแม็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำ
คราวนี้เรามีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูใช่ไหมครับ
ใช่แล
อ่า
้ ว
ตัวอะไรเอ่ย
ตัวอะไรเอ่ยอ่ะพี่เพียวรู้ได้ไง
รู้ได้ไงอ่ะ ทำไมรู้ได้ไง น่า
วันนี้จะทำตัวนี้กัน
อันนี้จาก
อะไรอ่ะ
อันนี้นี่
ใช่วงกลมแบบ
มาจากกล่องอะไรครับ
ให้ถ่าย
กล่องนม
หนอน
กล่องนมเก่งมากกล่องนมกล่องใหญ่อันนี้ตัวอะไร
ฮิปโปโป
ฮิปโปโปอ่ะ
อันนี้
มังกร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่จะมอง
อ่า แล้วแต่เราตกแต่งมาเลย
จระเข้ แล้วเราจะตกแต่ง
ถ้าทางทุกคนน่าจะพร้อมแล้วเริ่มทำเลยไหมครับพี่ใหม่ครับ
โอเคงั้นเรามาเริ่มทำอยากทำหรือยัง โอเคงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
นอกจากเด็กๆจะต้องลงมือออกแบบและผลิตหุ่นด้วยตัวเองแล้ว อุปสรรคสำคัญที่ทีมงานสร้างไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามีวัสดุให้จำนวนจำกัด เด็กๆจะต้องคิดพลิกแพลง หาวิธีการเอามาทำเป็นหุ่นให้ได้ และให้เวลาทำไม่มาก เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง เราลองมาดูกันนะครับว่า เด็กๆทุกคนจะเพียรพยายามผ่านภารกิจนี้ จนทำหุ่นออกมาสำเร็จได้คนละตัวหรือไม่ เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากน้องเมฆกันก่อนเลยครับ น้องเมฆทำอะไรครับ
จะทำชุดกระสุน ใส่
หลังจากนั้นเมฆก็พันแกนทิชชู่ให้รอบด้วยกระดาษ แต่กระดาษนี่ก็แผ่นใหญ่เหลือเกิน ม้วนก็จะไม่ค่อยสะดวกครับ แต่สีหน้าก็ยังดูปกติอยู่ครับ ในที่สุดน้องเมฆก็สามารถพันกระดาษสีรอบแกนได้สำเร็จเรียบร้อย และตัดกระดาษให้ความยาวพอดีกับแกนทิชชู่
อันนี้ของเอเต้เหรอ
ระวังนะใช้กรรไกรใช้คัตเตอร์
ประมาณนี้แหละ
มาดูน้องฟิลลิ่งกันบ้างดีกว่าครับ เหมือนจะคิดรูปแบบเสร็จแล้ว
ยากไหมยากไหมเวลาทำจริงๆแล้วยากไหม
ยากครับ
ฟิลลิ่งก็พยายามออกแบบเพิ่มอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ลงมือตัดกระดาษ แต่สักพักก็ดูนิ่งไป ผมเลยตัดสินใจเดินไปดูซะหน่อยนะครับ
Feeling not good feeling เครียดเลย feeling serious นะ
มีกระดาษ
ไม่ระบายสีอะครับ
อะไรนะ
แสดงด้วยค่ะ
ตอนนี้ feeling รู้สึกยังไงครับ เป็นอะไรหรือเปล่าไม่น่าเครียดแน่ใจนะ
มีสีดำไหมคุณสีดำแบบว่าเข้ม
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมพยายามไหมแน่นอนนะสัญญานะ
ตอนนี้เมฆมาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะครับลำตัวหุ่นนั้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ไม่อะต้องทำเป็นเทาๆต้องใช้ดินสอ
ตกลงจะเอาสีดำหรือสีเทาไหนดูสีเทามีหรือเปล่า
ใช้ดินสอก็ได้ค่ะ
นี่ไง
เมฆเป็นถึงไหนแล้วทำอะไรอยู่เมฆ
ทำแว่น
แว่นแว่นเหรอ
นี่ไง
อ๋อเป็นตา
ตอนนี้เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เราไปดูน้องฟิลลิ่งกันอีกทีดีกว่า ที่เมื่อกี้บอกว่าจะพยายามต่อนั้น เขาทำได้ไหม
ฟิลลิ่ง
ครับ
ใกล้เสร็จยัง
ยังครับ
ใกล้ครบเวลาแล้วนะ
ยัง
คิดว่าจะเสร็จเปล่า
ไม่เสร็จครับ
เอาจริงเหรอ แล้วคิดว่าจะทำตัวอะไร UFO
ไม่ใช่ครับ
ทำอะไรครับ
จระเข้ครับเป็นราชาจระเข้ครับ
ราชาจระเข้ของฟีลลิ่งนี่จะออกเป็นยังไงแต่ว่าตอนเนี้ยฟีลลิ่งเครียดไหมเอาเครียดเครียดเครียดเพราะอะไรอ่ะ
เครียดเพราะมันจะทำไม่ทันเวลายังไงผมก็ไม่กดดันหรอกครับ
เพราะอะไร
เพราะผมมีความเชื่อมั่น เพราะผมต้อง
ความเชื่อมั่นว่าต้องทำได้
แหมถึงตอนแรกจะบอกว่าเครียดว่าทำไม่เสร็จแน่นอน แต่มือของน้องฟิลลิ่งก็ยังคงทำอยู่เรื่อยๆไม่หยุด ในที่สุดกำลังใจก็กลับมานะครับ
นี่คุ้นๆไหมฮะตัวนี้เพิ่งไปซื้อมาจาก Happy Meal ไม่ต้องไปแย่งใครด้วยทำเองเลยนี่ตัวอะไรเอ่ย
มิเนียม
ตัวมิเนียมมิเนียน
ตรงไหนแล้ว
จะเสร็จยังเนี่ยคิดว่าเสร็จยัง
ใกล้แล้ว
สีฟ้า
สุดครับ
คิดว่าจะเสร็จไหม
น่าจะแต่ก็
ไหนใครพร้อมส่งพี่ใหม่แล้วบ้าง มีไหมใครที่พร้อมส่งพี่ใหม่ให้ตรวจงานแล้วมีไหม
ใกล้แล้วฮะ อันนี้ดูเป็นตัวที่น่ารัก
ต้องฟ้าก่อนต้องฟ้าเข้มไหม
เอาไปไหน
เอาฟ้า
เอาไปเอาฟ้าเข้ม เหลือไม่ถึง5 นาทีแล้ว
ทำไมอะครับ ยังไม่เสร็จเลยครับเพิ่งจะทาสีได้ครับยังไม่ได้เลยครับ
เหรอ
ได้นิดเดียวเองครับ
โอ้ยแต่ต้องเสร็จแล้วว่ะทำไงอ่ะ
ทำไงไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวดิต้องทำต่อไปก่อนทำต่อไปก่อน
ทำต่อเพื่ออะไรครับ
อ้าว
ก็เพื่อสำเร็จไง
เออ
เห็นไหมเมื่อเช้าพระท่านบอกว่าไงคะ
ความเพียร
เท่าที่ผมสังเกตก็คือ ฟีลลิ่งนั้นมีความตั้งใจสูงแล้วก็ทุ่มเต็มที่ก็เลยหมดแรงเร็ว แล้วก็แสดงอารมณ์ชัดเจน แต่ว่าในใจจริงๆก็ไม่ได้ท้อนะครับ ก็ยังพยายามทำงานต่อ ตอนนี้น้องเมฆก็พร้อมส่งงานแล้วนะครับ
พี่ใหม่ว่าไงครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรนะ
ชื่อมิเนียม
มินเนี่ยนไหนลองเล่นสิลองเล่นลองคุยสิลองคุยกับพี่บอลสิ
ง่
อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อยากเพิ่มอะไรไหม
มีต่อ
น่ารักน่ารัก
อย่าเพิ่ม
เพิ่มอะไร
แขน
หนูไปวาดแขนใส่กระดาษมาให้พี่ใหม่ก่อนแล้ว
เอามาเอามา
พี่ใหม่ครับเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ใหม่ตัดแล้วเพิ่มให้ เสร็จแล้วอ่ะ
แล้วแหละ
นี่อะไรอ่ะ
ฟีลลิ่งอยากโชว์อะไรอยากส่งอะไร หม้อ
ส่งแล้ว
ตัวอะไรเอ่ยโชว์
จอยาเข้ครับ
จระเข <laughs>
จอยาเก้
แหมในที่สุดฟีลลิ่งก็พยายามเอาชนะอารมณ์ของตัวเองแล้วก็พยายามต่อจนสร้างราชาจระเข้สำเร็จจนได้นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าทั้งเมฆและฟีลลิ่งนั้นต่างก็มีความพยายามในการทำหุ่นของตัวเองในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ฟีลลิ่งจะต้องเอาชนะกับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างทาง และทำให้กำลังใจถดถอยลงไปบ้าง แต่เขาก็ไม่ท้อและล้มเลิกไปกลางคัน จนในที่สุดก็สร้างหุ่นราชาจระเข้ตามที่ตนเองคิดและออกแบบไว้แต่แรกได้จนสำเร็จ ส่วนเมฆนั้นดูเหมือนจะมีหุ่นจากต้นแบบที่ตนเองชอบ คือ character ตัวมินเนี่ยนที่กำลังฮิตตอนนี้อยู่ในใจตั้งแต่แรกแล้ว และก็พยายามลงมือทำตามต้นแบบที่ชอบ โดยใช้วัสดุที่มีอยู่จำกัดเพียงไม่กี่อย่าง แต่สามารถเก็บรายละเอียดหุ่นตามต้นแบบได้เป็นอย่างดี และทำหุ่นออกมาได้น่ารักมากครับ เสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว คราวหน้าเรามาติดตามกันต่อนะครับว่า การทำหุ่นของเด็กๆคนอื่นๆ จะเป็นยังไงบ้าง มีความท้อถอยเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า และพี่ใหม่จะให้ความเห็นกับหุ่นแต่ละตัวของน้องๆยังไงบ้าง ติดตามกันให้ได้นะครับ